เล่า ที่เล่าให้คุยกันแต่เมื่อวานนะครับว่าสถานการณ์ของบ้านเมืองเป็นเช่นไรขอบคุณมากใครให้ดาวผมมา50ดวงแล้วขอบคุณมากๆนะครับ ผมมองไปถึงสถานภาพสถานะเขาเรียกอะไรเดียเสถียรภาพด้วยเสถียรภาพของรัฐบาลของลุงตู่ณนาทีนี้ โอ้โหเรียกว่า โดนพายุโหมกระหน่ำหลายลูกเหลือเกินนะครับ จากแค่กรณีที่ผ่านมา ที่ ผู้กองธรรมนัสถูกขับออก ประกอบกับเรื่องของการประชุม สภาก็ล่มมาตลอดแค่นั้นผมว่าก็หนักหนาสาหัสแล้วนะครับ แต่พอมาเจอเหตุการณ์การบอยคอตของพรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยเข้าไปอีกดอกนึงนี่ เหนื่อยแทนลุงตู่เลยนะครับ เหนื่อยแทนรัฐบาลจริงๆนะครับ แม้ว่าวันนี้ การออกมายืนแถลงข่าวของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด ข้างหลังจะมี ภูมิใจไทยยืนอยู่ ก็เป็นการยืนอยู่บนฐานของ สังกัด ของตัวเองคือกระทรวงสาธารณสุขซะมากกว่า ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ประสานรอยร้าวที่มันเกิดขึ้นได้ดีสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะสัมภาษณ์แล้วจะบอกว่าไม่ได้มีอะไรขัดแย้งกันทำงานร่วมกันได้นะฮะแต่ผมคิดว่า คนที่ ทำข่าวหรือว่าคนที่จับประเด็นเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยเขาดูจาก อากัปกิริยาดูจาก อะไรอีกหลายๆอย่างไม่ได้ฟังเฉพาะคำพูดของนักการเมืองที่ให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันนะยังมีความสามัคคีกันยังเดินไปในทิศทางเดียวกันแต่ผมว่าไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ นะฮะ ก็คงจะต้องจับตามองไปถึงการประชุมครม.ในสัปดาห์หน้านะฮะที่ดูเหมือนว่าทางรัฐบาลนะฮะของลุงตู่เอง คำว่ารัฐบาลของลุงตู่เองเนี่ยผมหมายถึงพรรคที่ให้ลุงตู่เป็นแคนดิเดตคือพปชร.คงต้องนำเรื่องรถไฟฟ้า นะฮะที่เป็นประเด็นปัญหาเนี่ยเข้ามาในที่ประชุมครม.อีกอย่างแน่นอน และคนที่นำเสนอเข้ามาก็เป็นกระทรวงมหาดไทยซึ่งก็เป็น บิ๊กป๊อกนะฮะที่รับผิดชอบในกระทรวงนั้น ซึ่งผมมองว่าการนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมเนี่ยมันเป็นความจำเป็นที่ต้องนำเข้ามานะครับ เพราะเราต้องยอมรับว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สืบเนื่องต่อมาอย่างยาวนานและต้องการที่จะคลี่คลายนะครับขอบคุณ คุณก้อยมากนะครับให้ดาวอีก50ดวงขอบคุณมากๆนะเหลือบตาลงมองพอดีเลยนะครับ ผมก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย คงจะต้องนำเข้า ในครม.แต่เราก็ต้องจับตามองต่อไปว่าแล้วในครม.รอบนี้จะเป็นอย่างไร แม้จะมีการส่งสัญญาณออกมาจากพรรคภูมิใจไทยว่าจะเข้าประชุมด้วย ผมก็คิดว่า เหตุผลที่ใช้ในการอ้างไม่เข้าเนี่ยอย่างที่ผมพูดเมื่อวานเลยครับว่ามันไม่มีความชอบธรรมเพียงพอ กระแสสังคมที่ เป็นเสียงสะท้อนกลับมาคงทำให้ภูมิใจไทย ต้องกลับไปทบทวนยุทธศาสตร์ในการบอยคอต และในที่สุดก็มีสัญญาณออกมาว่าจะเข้าประชุม เพราะเป็นหน้าที่นะครับอย่างที่ผมบอกไว้ครับการประชุม คณะมนตรีนั้นเป็นหน้าที่ แต่เมื่อเข้าไปประชุมแล้วเนี่ยเรื่องนี้จะเอาอย่างไร ก็ต้องยอมรับว่าทางภูมิใจไทยก็ออกตัวแรงนะครับในการที่ ปฏิเสธหรือว่าไม่เห็นด้วยกับ เรื่องของรถไฟฟ้า ที่ในส่วนต่อขยายตรงนี้ ในขณะที่ทางพปชร.นะครับแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาล พรรคอื่นๆนั้น มองว่ามันมีความจำเป็นและต้องทำตรงนี้ให้มันสำเร็จให้ได้ ก็คงต้องดูกันครับว่าแล้วสุดท้ายมันจะจบด้วยการโหวตเสียง แล้ว ผลจะออกมาจะเป็นอย่างไร นะฮะ เห็นแล้วเหนื่อยนะครับ เห็นแล้วเหนื่อยแทนลุงตู่นะครับแล้วก็เหนื่อยแทน ประชาชนคนทั้งประเทศเหนื่อยแทนพรรคร่วมรัฐบาลนะฮะที่ต้องพยายาม เดินต่อไปให้ได้ เอาละทีนี้กลับมาย้อนกลับมาที่ผมทิ้งท้ายไว้เมื่อวานนี้ว่า แล้วลุงตู่จะไปอย่างไร ลุงตู่จะตัดสินใจอย่างไร เราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการที่พรรคพปชร.เสียงหายไป21เสียง ถึงแม้ว่า พรรคเศรษฐกิจ ไทยใช่ไหมฮะพรรคเศรษฐกิจไทยที่ เกิดขึ้นแล้วก็มีสสไปสังกัดซึ่งคือสสของพปชร.ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ มันจะ อยู่เคียงข้างรัฐบาลต่อไปหรือเปล่า หายไปแล้ว21แล้วถ้ายิ่งมีรอยร้าวซึ่งอย่าปฏิเสธเลยครับผมคิดว่านักการเมืองเนี่ยบางทีก็ ปฏิเสธจนเป็นพฤติกรรมที่ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนกับเป็นพฤติกรรมก็ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วแต่ประชาชนก็จับประเด็นได้เนี่ยก็เลยคิดว่า โอกาสสูงมากนะครับที่ เรื่องของปัญหาเรื่องรถไฟฟ้าตรงนี้ จะกลายเป็นชนวน ที่อาจจะต้องทำให้เกิดการปรับครม.หรือเปล่า นะฮะ ก็น่าสนใจตรงนี้ครับว่าลุงตู่จะเอาอย่างไร วันนี้ ตำแหน่งรัฐมนตรีมันว่างอยู่2ตำแหน่ง ก็ยังไม่ได้มีการ แต่งตั้งใครเข้าไปนั่ง ซึ่งลุงตู่เองก็ประกาศชัดเจนแล้วว่ายังไม่ใช่เวลาที่จะมาปรับครม.ถ้าสมมุติว่าลุงตู่ก็ยืนยันว่าไม่ปรับครม.ในขณะที่ทางพรรคภูมิใจไทยเองก็ยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับ ประเด็นเรื่องการส่วนต่อขยายของรถไฟฟ้า อะไรมันจะตามมานะครับ การทำงานของ คณะรัฐมนตรีจะไปในทิศทางเดียวกันไหม มันจะเดินต่อได้ไหม บางคนบอกลุงตู่หักดิบเลยสิ ขับเอาว่าพูดง่ายคือ ขับพรรคภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วมรัฐบาลเลยสิ ก็ประมาณ60เสียงอ่ะหายไปอีก60เสียงเนี่ย ก็จะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับ คือทำได้ถ้าจะทำ แต่มันต้องชั่งน้ำหนักหลายอย่างนะครับ คืออย่างนี้ฮะ การที่จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้เนี่ย คงเป็นได้ในช่วงสั้นๆและจะเป็นได้ก็ต่อเมื่อต้องปิดสมัยประชุมตรงนี้ไปก่อนนะครับคือกุมภาพันธ์นี้นะฮะก็ปิดสมัยประชุมนะฮะเราไปเปิดสมัยประชุมอีกทีก็พฤษภา ก็จะเหลือเวลาอยู่คือ มีนาเมษา พฤษภาก็พูดง่ายเหลือประมาณ3เดือน ซึ่งใน3เดือนนี้เป็นการปิดประชุมปิดสมัยประชุม การอภิปรายอะไรก็ไม่เกิดขึ้นในสภา การ เอากฎหมายเข้าก็ไม่มี เมื่อมันไม่มีการทำงานนะครับคือปิดสมัยประชุมเนี่ย รัฐบาลก็สามารถบริหารต่อไปได้นะครับ สมมุติว่าจะเลือกขับเอาเพื่อไทยเอาโทษทีเอาภูมิใจไทยออกเนี่ยก็จะได้ตำแหน่งกลับคืนมาตำแหน่งรัฐมนตรีกลับคืนมา7ตำแหน่ง ก็ต้องมาเกลี่ยตำแหน่งใหม่แต่ว่า ก็ลำบากครับเหตุผลก็เพราะว่าลุงตู่ก็ประกาศชัดเจนแล้วว่า ยังไม่คิดจะปรับครม.ก็เลยมีลักษณะที่หลายคนก็ เรียกวิเคราะห์กันไปนะครับบางคนก็วิเคราะห์ว่าเอ๊ะอย่างนี้ยุบสภาดีไหมมันอย่างที่ผมบอกครับ หนทางแรกเลยคือการยุบสภาซึ่งการยุบสภานั้นผมเชื่อว่าจะยังไม่เกิด ตราบใดที่กฎหมายลูกคือกฎหมาย พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งและพรรคการเมือง ยังไม่เสร็จยังไม่ประกาศใช้เนี่ย การยุบสภาเนี่ยจะเกิดปัญหาใหญ่โตมาก กลับไปใช้ กฎหมาย พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญแบบเดิมก็ไม่ได้เพราะเมื่อรัฐธรรมนูญแก้ไปแล้วรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องเลือกตั้งแบบบัตร2ใบ มีสสเขต400สสบัญชีรายชื่อ100มันกำหนดไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญ หากจะกลับไปใช้ ตัวกฎหมายลูก ที่เป็นบัตรใบเดียวนะแล้วก็เขตเลือกตั้ง350เขตบัญชีรายชื่อ150มันทำไม่ได้เพราะว่า กฎหมายลูกมันไปขัดต่อรัฐธรรมนูญมันก็ใช้ไม่ได้ แต่ที่จะทู่ซีในการยุบสภาจริงๆเนี่ยมันจะเดินต่อได้ไหมมันก็อาจจะได้ แต่ว่าไม่สง่างามแน่นอน เหตุผลเพราะ แล้วจะเลือกตั้งอย่างไร ในเมื่อกฎหมายลูกยังไม่เสร็จเอาละมีช่องว่างมีช่องเปิดให้อยู่ว่าการก็ออกเป็นพระราชกำหนด ในการเลือกตั้งสิพระราชกำหนดก็หมายความว่าออกโดยฝ่ายบริหารก็คือฝ่ายรัฐบาลแล้วก็เลือกตั้งซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดออกเป็นพระราชกำหนดออกมา แล้ว พรรคฝ่ายค้านหรือพรรคฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลตรงข้ามกับพปชรชนะเรื่องก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ถ้าพรรคฝ่ายค้านหรือพรรคที่อยู่ตรงข้ามกับพปชรเกิดแพ้ขึ้นมาแม่งก็จะกลายเป็นสารตั้งต้นอีกว่าพระราชกำหนดเกิดจากฝ่ายบริหาร นะฝ่ายนิติบัญญัติไม่มีอำนาจอะไรเลยเอากฎหมายของฝ่ายบริหาร มาเป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์ในการได้มาซึ่งฝ่ายนิติบัญญัติก็จะเกิดรอยร้าวเกิดปัญหาในความขัดแย้งอีก เพราะฉะนั้นการยุบสภาก่อนที่กฎหมายลูกจะเสร็จเนี่ย จึงเป็นหนทางที่ ลุงตู่ไม่น่าจะเลือก เส้นทางนี้ เพราะเลือกแล้วเห็นปัญหาแน่ๆครับมันตามมาแน่ๆถ้าอย่างนั้นลาออกล่ะ ลาออกเนี่ยมันก็เป็นอันหนึ่งก็คือว่าถ้าลาออก ถ้าลุงตู่ลาออก นะฮะแล้ว เสียงข้างมากยังเป็นฝากฝั่งของรัฐบาลอยู่เนี่ยก็อาจจะ สรรหา รัฐมนตรีขึ้นมาใหม่ซึ่ง ในกฎหมายก็บังคับไว้กำหนดไว้นะครับว่าเราจะหยิบใครขึ้นมาลอยๆไม่ได้อยู่ๆไปหยิบใครขึ้นมาก็ไม่ได้ต้องไปดูแคนดิเดตที่แต่ละพรรคเขาเสนอมา ว่ามีรายชื่อใครบ้าง ที่ถูกเสนอชื่อขึ้นมาก็ต้องใช้อันนั้นแหละครับซึ่งพปชรเนี่ยเขาเสนอรายชื่อเดียวคือชื่อลุงตู่นะถ้าลุงตู่ลาออกพปชรก็เสนอใครไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ เส้นทางนี้ ก็น่าจะเป็นเส้นทางที่ลุงตู่ไม่น่าจะเลือกอีก เพราะถ้าลาออก ก็จะเหลือใครครับฝั่งรัฐบาลก็จะมีชื่อใครอยู่ล่ะคุณอนุทิน มีใครอีกล่ะมีคุณอภิสิทธิ์ นะฮะถ้าเป็นฝ่ายนี้นะครับ ผมก็คิดว่าลุงตู่ก็ไม่น่าจะเลือกเงื่อนไขนี้อีก อันที่สามล่ะเงื่อนไขต่อมาเงื่อนไขคืองั้นลุงตู่เลือกที่จะ ปรับ คณะรัฐมนตรีแล้วก็อาจจะยอมเป็น รัฐบาลเสียงข้างน้อยอย่างที่บอกไว้ซึ่งอันนี้ก็ต้องคิดเยอะพอสมควร ถ้าเด็ดขาดกล้าทำ มันก็อาจจะเกิดผลดีในขณะเดียวกันก็อาจจะเกิดผลเสียได้พอๆกันนะครับถ้ามีเวลาอยู่แค่3เดือน ทำไมผมใช้คำว่า3เดือนเพราะอย่างนี้ครับถ้าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย แล้วรอจนไปถึงพฤษภาเนี่ยซึ่งเปิดสมัยประชุมแล้วพฤษภาเปิดสมัยประชุมเนี่ยเขาฝ่ายค้านก็สามารถที่จะยื่นเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติ ซึ่งเขายื่นแน่ๆเขาประกาศแล้วเขายื่นแล้วตัวเองเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยยังไงก็ร่วงครับ โหวตมายังไงก็แพ้ นั่นหมายความว่า ถ้าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ต้องเป็นอยู่แค่ประมาณสักเดือนเมษาถึงต้นพฤษภาแล้วก็ยุบสภาก่อนที่จะมีการยื่นการขออภิปรายไม่ไว้วางใจ นั่นก็เป็นอีกแค่หนทางหนึ่ง นะ จะทำอย่างนั้นได้ก็ต่อเมื่อ ลุงตู่หรือฝ่ายรัฐบาลต้องมั่นใจว่า3เดือนที่ตัวเองเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนั้นจะสามารถสร้างผลงานออกมาจนเป็นที่ประทับใจของประชาชน แล้วการเลือกตั้งครั้งต่อไป ตัวเองจะชนะได้ ตรงนี้แหละฮะเป็นโจทย์ที่เป็นโจทย์ใหญ่ ท่านอย่าลืมนะครับว่า นับแต่นาทีนี้เป็นต้นไปเนี่ย ความวุ่นวายนะฮะที่จะเกิดขึ้นรัฐบาลมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆการเสนอให้นับองค์ประชุมซึ่งเป็นเขาเรียกว่าแท็กติกของฝ่ายค้านเนี่ยก็จะถูกนำมาใช้มากขึ้นเรื่อยๆอย่างพร่ำเพรื่อเลยแหละ และผมก็เชื่อว่า คนที่เป็นบุญของฝ่ายค้าน ที่ใช้ยุทธศาสตร์ในการที่ นับองค์ประชุมและให้ล่มบ่อยๆเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกครับว่าใครจะตำหนิเขาไม่สนใจหรอกครับว่าใครจะมาว่าเขา ไม่รับผิดชอบโน่นนี่นั่นเขาก็จะอ้างว่าเขามีสิทธิ์ที่จะทำ และนี่เป็นแท็กติกของเขา ผมเชื่อมั่นว่าเขา จะไม่ ลดลาวาศอกในเรื่องของการนับองค์ประชุมอันนี้ยืนยันได้เลย แล้วก็จะเพิ่มกระแสความแรงเข้าไปอีกด้วยการที่จะมีคนมา เป็นการเมืองบนท้องถนนมากขึ้น อย่างที่ผมเคยบอกไว้ เมื่อ รายการที่ผ่านๆมาที่ผมเคยทำรายการมาก็เคยบอกครับว่าการเมืองบนท้องถนนจะถี่ขึ้น และไม่ใช่เฉพาะกลุ่มก้อนของ3นิ้วไม่ใช่เฉพาะกลุ่มก้อนที่มีพรรค ก้าวไกลนะฮะ ให้การ สนับสนุนและเห็นด้วยทางความคิดเนี่ย แต่มันจะมี การเรียกร้องจากประชาชนเพิ่มขึ้น ซึ่งเราตั้งตอบไม่ได้นะครับว่าที่ประชาชนออกมาเรียกร้องนั้น เป็นการเรียกร้องด้วยความบริสุทธิ์ใจของเขาจริงๆหรือว่ามี ต้นทุนหรือว่ามีคนที่เป็นแกนนำสนับสนุนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะ อาจจะมีทั้งสองอย่างเลยก็ได้ก็จะเพิ่มขึ้นครับ วันนี้เห็นไหมครับมีการมาชุมนุมประท้วงที่ เรียกร้องอะไรกับรัฐบาลมากขึ้นนะนี่เพราะเรื่องของกระแส เรื่องเศรษฐกิจเรื่องของราคาน้ำมัน กับ อย่างที่บอกนะฮะ วันนี้ สื่อในข้อความสื่อใน โซเชียลเนี่ยมันส่งผลกระทบมันสามารถทำให้โน้มน้าวจิตใจคนให้เชื่อตามนั้นได้ ไม่ง่ายเลยนะฮะ มันจะว่า ใช้คำว่าไม่ยากดีกว่าเนาะไม่ใช่ไม่ง่ายนะฮะ เรื่องราคาหมูตอนขึ้นก็ขึ้นกระฉูดเลยแล้วสินค้าก็ถีบตัวขึ้นไปหมด เนี่ยพอหมูราคาตกลงเนี่ยท่านคิดว่าสินค้าที่มันขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะลงตามไหมไม่มีทาง จากเดิมข้าวผัดกะเพราหมูอาจจะ ถูกอาจจะแพงขึ้นนะครับเพราะว่าราคาหมูแพงก๋วยเตี๋ยวหมูแพงขึ้นนะครับเพราะว่าราคาหมูมันแพงแต่พอหมูลดราคาลงเนี่ยสินค้าพวกนี้ก็ไม่ได้ลงตามหรอกครับ มันก็ทำให้ เศรษฐกิจ มีปัญหา และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ ประชาชนรู้สึกว่าตัวเอง ลำบากมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ราคาน้ำมันนะฮะ มีคนออกมาปั่นข่าวสร้างเฟคนิวว่าเราเป็นราคาน้ำมันประเทศไทยนั้น เติมน้ำมันด้วยราคาที่แพง ที่สุดในอาเซียนแพงที่สุดอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่ความจริงมันก็ไม่ใช่ ประเทศลาวก็น้ำมันก็แพงกว่าเราประเทศกัมพูชาก็แพงกว่าเรานะครับ แต่เอาละ ประเด็นสำคัญก็คือมันขึ้นไง เพราะราคาน้ำมันมันขึ้นเนี่ยมันก็สร้างความรู้สึกที่ ไม่ค่อยพอใจกับการบริหารงานของรัฐบาลผสมผสานเข้าไป และเมื่อน้ำมันขึ้นเนี่ยน้ำมันเนี่ยมันเป็นต้นทุน ที่อยู่แฝงอยู่ใน สินค้าทุกประเภทเพราะมันมีเรื่องโลจิสติกมีเรื่องของโรงงานเนี่ย มันก็คงส่งผลกระทบไปถึงเรื่องราคาสินค้าอีกนะ ลุงตู่เหนื่อยครับรับรองได้ช่วงนี้นะครับผมว่า จะทวีความเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆนะฮะเราก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร และ อีกไม่กี่วันข้างหน้า ก็คงจะต้อง มีไทม์ไลน์ชัดเจนในเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครตรงนั้นอีกครับ เมื่อเกิดการแข่งขันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ความอะไรนะปัญหาที่มันจะเกิดความวุ่นวายมันก็จะตามมา กลับไปความวุ่นวายในสไตล์ของประชาธิปไตย คิดว่าเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็คงจะเห็นภาพกันชัดเจนภายในเดือนนี้แหละครับว่าจะเปิดรับสมัครกันเมื่อไหร่อะไรอย่างไรแต่ก็คงจะต้องเป็นอย่างที่ท่านนายกแจ้งไว้คือพฤษภาคมนะครับ ลุงตู่เหนื่อยผมเหนื่อยแทนจริงนะครับ ผมจะผ่านการอภิปราย ทั่วไปโดยที่ไม่มีการลงมติก็ไปปลายเดือนนี้เนี่ยก็จะโดนละ พายุลูกแรกฝ่ายค้านก็เตรียมถล่มเต็มที่เลยแม้จะไม่มีการ ยกมือว่าไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ แต่ก็ อันนี้ก็จะกลายเป็นแผลที่ พูดง่ายคือฝ่ายค้านก็ใช้เวทีสภาออกมาด่ากันฟรีๆนะโดยที่ด่าแล้วไม่ต้องมีการยกมือในการ ไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ แต่ถ้ามองให้ดี ผมคิดว่าก็ เป็นโอกาสดีหนึ่งเป็นโอกาสดีอย่างหนึ่งของฝ่ายรัฐบาลว่าเอ้า ตั้งกระทู้มาอภิปรายมาจะได้ชี้แจงความเป็นจริง ก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำ แต่พอหลังจากนั้นต่อไปก็คือ เรื่องของการเปิดสมัยประชุมสภาที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาซึ่งอันนี้เป็นงานใหญ่อยู่2งานงานแรกคือเรื่องการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งณตอนนั้นน่ะคะแนนเสียงสสฝั่งรัฐบาลน่ะ มันก็ไม่มีเสถียรภาพเท่าไหร่เพราะว่ามีการย้ายออกบ้างมีถูกขับออกบ้าง แล้วก็มีรอยร้าวจริงๆอย่าปฏิเสธเลยครับว่าพปชรเองก็มีรอยร้าวกับประชาธิปัตย์ตั้งแต่การเลือกตั้งซ่อม แล้วก็มีรอยร้าวกับภูมิใจไทยครั้งนี้อีกกับเรื่องของ รถไฟฟ้า ก็ ผสมผสานกับเรื่องรอยร้าวที่เกิดจากการที่ขับกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสออกไปอีก มันยังทำให้การเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นใน พฤษภาคมเนี่ย น่ากลัวครับ น่าเป็นห่วง อีกลูกหนึ่งที่น่าเป็นห่วงมากกว่านั้นก็คือพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่งเข้าก็ต้องเข้าในปีในสมัยประชุมหน้าคือพฤษภาเป็นต้นไปอันนี้ก็น่าเป็นห่วงอีก เพราะเงื่อนไข ของระบอบประชาธิปไตย แบบรัฐสภาเนี่ย ถ้าเป็นพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับการเงินที่เสนอโดยฝ่ายรัฐบาล ถ้าไม่ผ่าน สภา นะฮะไม่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรก็ รัฐบาลก็ต้องลาออกนะครับ ลุงตู่เองคงต้องชั่งน้ำหนัก คิดเยอะมากนะครับ คะแนนเสียงสสที่อยู่ในฝั่งรัฐบาลไม่ได้มีเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้ว 21 เสียง ที่หายไป กับกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัส จะยกมือสนับสนุนหรือไม่ หรือ จะไป ยกมืออยู่กับฝ่ายค้านหรือจะไม่ยกมือ นะกลายเป็น เป็นปัญหาที่น่ากลัว แล้วก็มาเจอเรื่องของความรอยร้าวกับประชาธิปัตย์รอยร้าวกับภูมิใจไทยและผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยจะย้ำรอยร้าวกับพรรคร่วมรัฐบาลอีกหรือเปล่า เพราะในเวทีของการ แข่งขันในการลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย เขาก็เต็มที่ครับทุกพรรคเขาก็ต้องเต็มที่กันอยู่แล้วนะครับ ประชาธิปัตย์เขาก็ต้องสู้เต็มที่นะครับกับผู้ว่ากทมถ้าพลังประชารัฐส่ง ผู้สมัครลงอีกเขาก็ต้องเต็มที่เหมือนกัน ตอนหาเสียงจะเกิดปัญหาคล้ายๆกับที่ผ่านมาในการเลือกตั้งซ่อมหรือเปล่าอันนี้แหละครับซึ่งเป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงที่น่า กังวลอยู่นะครับ เอาละครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณสำหรับดาวที่ให้มา450ดวงโอ้โหขอบคุณจริงๆครับวันนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังให้กำลังใจกันอยู่พรุ่งนี้วันเสาร์ พรุ่งนี้โครงการเราจะก้าวไปด้วยกันนะครับของเรานะครับของทีมพวกเรานะฮะ ก็จะนำเอา บะหมี่สำเร็จรูปนะครับไปมอบให้กับหมู่ 4 ตำบลอรัญญิกนะครับ ก็รอจะหมุนตอน 9 นาฬิกาพรุ่งนี้ก็ได้นัดกับทางอสม.แล้วก็ พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะฮะว่า 9 โมงจะเจอกันแล้วเราก็จะนำเอา <laughs> บะหมี่สำเร็จรูปไปมอบให้ขอบคุณคุณหญิงกลางนะครับที่ให้ดาวเป็น50ดวงครับเป็น500ดวงแล้วกลับขอบคุณมากๆก็จะนำไปมอบให้พรุ่งนี้ก็เตรียมรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านที่ ให้การสนับสนุนทั้งเงินทั้งสิ่งของแล้วก็พรุ่งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนรถยนต์จากน้องแอมมี่นะครับเพราะพรุ่งนี้ผมไม่มีรถที่จะไป บริการให้กับ พี่น้องในเขตหมู่ 4ก็มีน้องแอมมี่ก็เอารถมานะครับก็ใช้รถน้องแอมมี่แล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนคลับทุกท่านที่ สละแรงกายนะฮะแรงใจมาช่วยกันให้โครงการเราขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับก็ยังคงเดินหน้ากันต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปมีรูปมา ให้เราได้ชมกันวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันอีกครั้งเฮ้ยทำไมวันนี้ผมขี้ลืมจังเลยนะอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ 20 นาฬิกานะ 20 นาฬิกานะครับเวลานี้เลยนะ ก็เข้ามาดูรายการ ปกบ้านป้องเมืองซึ่งผมจะเอามาไลฟ์สดแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ 20 นาฬิกา วันอาทิตย์อย่าลืมนะโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ